นั่งสวยมาก แต่ยืนท้วมนิดนึงท้วมนี้
เอาพี่นันกินต่ออย่าอย่าทำเนียนพี่นันกินต่อ
ไดเฮงที่พักของ เมืองเชียงคานนะครับ ไดเฮงสินค้าพื้นเมือง
ครับ
ที่เชียงคานถนนคนเดินมีทุกวัน เสื้อผ้าอาภรณ์ภัณฑ์ เฮือนหลวงพระบาง ร้านอาหารที่พักด้วย มีนักวาดรูปภาพเหมือน โอ้ ถนนคนเดินยาวมาก ยาวไกลมาก โอ้ โอเพนเสื้อ สนใจไหม มีร้านขายเสื้อผ้ามากมาย แล้วก็ ว้าว สวยงาม
สวยนะ
และ สวยเนาะ เชียงคาน
เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบ
งานนี้เราจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับ
handmade สวยมากเลย
อันนี้
แบบ
มีลายอะไร
เองทั้งหมดนะ
อ๋อ
หัวใจก็สวย
อันนี้สวยมาก handmade มีศิลปะ เออ เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบ แอล ร้อยหกสิบ คุณแดงไซส์อะไร
เอ็ม ค่ะ
เอ็ม เหรอ
ไปดูแบบก่อนได้นะครับ แบบเราจะมีทั้งหมดหกแบบครับ
เอ็ม
โอ้ไปดูแบบ
โอ้อยู่ข้างใน อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เราเพิ่มชื่อลงไปได้นะครับ
เอ้าเหรอ โอ้
อันนี้เราจะเพิ่มมีลายเส้นให้ ถ้ามีคำว่าเชียงคานอยู่แล้ว
อ๋อ
เติมชื่อให้ได้